อืมสั่งไป จิ้มมีสองแบบ กวางตุ้ง กับไหหลำ น้ำดำ หวานหวาน ต้มยำ โอ้โห ต้มยำเปรี้ยวๆจะเอาน้ำจิ้มอะไร สูตรอะไร
มีอะไรบ้างอะ
กวางตุ้งกับไหหลำ พอแล้วนิดเดียวดิ หวานหวานแน่เลย อืม จริงด้วยหวานเจี๊ยบเลย ไม่เอาเอานี้ เผ็ดดี อยากได้ซีฟู้ดอะมีไหมอะ หรือไม่ก็พอนสึอะไรเงี้ยมีปะ ยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้รสอีกเหรอ นี่เอาแบบนี
มันก็เผ็ดเหมือนกันนะ
้ เอามาแล้ว เอาผักลงก่อนไหม อันนี้เป็นผักรวม นี่ลูกชิ้นปลาหมึก นี่อะไรสาหร่ายวากาเมะ เส้นอูด้งไว้ก่อน นี่อะไรเกี๊ยว ไปเกี๊ยวอุ้ยได้แค่สามอันเองเหรอ ในรูปเหมือนสี่ไม่ใช่เหรอ อุ้ย แย่แล้ว ต้มก็ฆ่าเชื้อแล้วนะ ไม่เป็นไร โหลูกชิ้นเยอะนะเรากดเยอะอย่างนี้เลยเหรอ นี่อะไรลูกชิ้นปลาเหรอ เราสั่งด้วยเหรอลูกชิ้นปลา แต่แอนไอฟองเต้าหู้เนี่ยเขาสั่ง ชีสมี หอยด้วยเหรอ หอย ปลาดอลลี่ นี่พวกหมู พวกตับ หมูสไลด์ โอเค สวยนะ อ๋อ ได้แค่นี้เองเธอ ต้องสั่งเพิ่มแล้วล่ะ อันนี้น่าจะเนื้อ โอ้ดูกุ้งแก้ว <laughs> จุ๋มจิ๋ม โอเค เป็นชีส ไม่น่า ไม่ ไม่ใช่แบบที่เรากินกันนะเนี่ย เธอผัก เธอใส่หมดเลยเหรอนะ
เออ เหลือแค่นั้นเนี่ย
นี่อะไรนะ ไข่ลาวา เต็มหม้อ ต้มจับฉ่ายแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกสามลูกอันนี้กินไปเถอะ แต่ไม่น่าจะใช่ เพราะปลาหมึกเขาใส่ไปแล้ว นี่น่าจะลูกชิ้นปลา ยังไม่ค่อยเดือดเลย มามาตีไข่ โอ้ยตะเกียบ
ไม่ทำนี่แหละ
ตัวกระต้อย อ่ะ ทำดิ
มันในตัวใหญ่กว่านะ
อ๋อ มีมาใหม่ก็คือ จ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ ชิมก่อน อืม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า ก็เป็นไฟรายนะคะ ของกินเล่น อืม อร่อยด้วยอ่ะ
ตีน้อยไม่มีอ่ะ
เอาฟังน้ำต้มยำดีกว่า อืม สามชั้น นี่ สามชั้นนะจ๊ะ
นี่ไส้กรอกชีสกรอบนะ